หลังจากน้ำมันถูกกฎหมายในประเทศบางพื้นที่อยู่ที่ลิตรละ สี่สิบเจ็ด บาทนะครับทำให้มีการลักลอบขายน้ำมันเถื่อนในราคาลิตรละ ยี่สิบห้า บาท ก็เริ่มมีให้เห็นบ้างแล้วในหลายพื้นที่นะครับโดยเฉพาะชายแดนฝั่งทะเลภาคใต้ครับ ภาพขณะที่ผู้ค้าริมถนนตาบาตำบลเจ๊เหอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสลำเลียงน้ำมันหนีภาษีไปขายให้กับลูกค้าซึ่งเป็นกลุ่มรถจักรยานยนต์และรถกระบะหรือว่านำไปขายต่อหลังจากสถานการณ์น้ำมันในประเทศราคาสูงขึ้นนะครับ ขณะที่น้ำมันทุกชนิดเหล่านี้ตกลิตรละ ยี่สิบห้า บาทเท่านั้นนะครับส่วนเป็นแกลลอนขนาด สิบ ลิตรน้ำมันเบนซินราคาขายแกลลอนละ สองร้อยยี่สิบ บาทส่วนน้ำมันดีเซลแกลลอนละ สองร้อยห้าสิบ บาทครับ ส่วนที่ถนนสุขยางเขตเทศบาลเมืองเบตงอำเภอเบตงจังหวัดยะลานะครับพบผู้ค้าน้ำมัน แก๊สโซฮอล์จากปั๊มน้ำมันไปวางขายครับเนื่องจากหลังปั๊มปิด จะมีผู้มาใช้บริการเป็นการยืนยันสถานการณ์น้ำมันเถื่อนตามแนวชายแดนด้านอำเภอเบตงกลับมาอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่หายไปนานกว่า สอง ปีครับ ส่วนที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน จังหวัดที่ราคาเชื้อเพลิงสูงกว่าที่อื่นเพราะว่าต้นทุนการขนส่ง และจากการสำรวจราคาสินค้าในจังหวัดแม่ฮ่องสอนหลังจากน้ำมันเริ่มปรับตัวสูงขึ้นพบว่าสินค้าหลายชนิดก็เริ่มปรับขึ้นจากเดิมร้อยละ สิบถึงสิบห้า นะครับโดยน้ำมันพืชจากเดิมขายขวดละ ห้าสิบสอง บาทก็ปรับขึ้นเป็น หกสิบสาม บาท นมผงเดิมจากหีบละ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทปรับเป็น หกร้อยสี่สิบเก้า บาทครับ ขณะที่กลุ่มคนขับรถจักรยานยนต์รับจ้างและกลุ่มไรเดอร์ขับรถส่งอาหารที่จังหวัดนครสวรรค์และกำแพงเพชรต่างก็ได้รับความเดือดร้อนนะครับหลังจากราคาน้ำมันมันปรับสูงขึ้นต่อเนื่องจึงเรียกร้องให้รัฐบาลหาแนวทางช่วยเหลือโดยเร่งด่วนครับ